ในวันที่ 31 ตุลาปี 66 นี้ก็จะเป็นวันที่ตัดสินคดีของน้องชมพู่นะครับสำหรับความเห็นของผมเนี่ยผมก็ยังมองว่าศาลน่าจะยกฟ้องนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานหลักๆเนี่ยที่จะเอาผิดได้เนี่ยก็น่าจะเป็นประจักษ์พยานกับพวกคลิปวงจรปิดซึ่งมันไม่มีในคดีนี้นะครับประจักษ์พยานก็หมายความว่าต้องมีคนเห็นลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ออกจากบ้านแล้วก็ไปไว้บนเขาแล้วก็มีการจัดรูปร่างท่าทางศพนะครับอันเนี้ยถ้ามีคนเห็นเนี่ยมันมีน้ำหนักมากแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้ามีคนเห็นนะศาลก็คงลงโทษแต่ทีนี้มันไม่มีคนเห็นนะครับรวมทั้งกล้องวงจรปิดก็ไม่มีพอไม่มีพยานหลักฐานที่เป็นหลักๆเหล่านี้นะครับก็ต้องใช้พยานหลักฐานอื่นๆพยานแวดล้อมหรือว่าคนอื่นที่เห็นลุงพลซึ่งก็ไม่มีใครเห็นลุงพลอยู่กับน้องชมพู่เลยเห็นแต่ลุงพลคนเดียวนะครับซึ่งในส่วนนี้มันทำให้พยานหลักฐานเท่าที่ผมมองมันก็น่าจะ มีไม่เยอะนะครับหรือว่าไม่เพียงพอเพราะว่า ในคดีอาญาเนี่ยถ้ามันมีเหตุอันควรสงสัยอยู่หรือว่ามีข้อสงสัยอยู่เยอะนะครับศาลก็จะต้องยกฟ้องเพราะว่าต้องยกประโยชน์ให้จำเลย แต่ว่าถ้ามันมีพยานหลักฐานชัดเจนนะผมเชื่อว่า 2-3 วันแรกเนี่ยก็น่าจะมีการจับกุมแล้วแหละแต่พอ คดีเนี่ยนะครับเป็นปีนะครับกว่าจะมีการจับกุมเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าพยานหลักฐานมันไม่น่าจะมีเพียงพอที่จะทำให้ศาลเชื่อนะครับว่า ลุงพลเนี่ยเป็นคนก่อเหตุเพราะว่ามันจะต้องมียืนยันได้อะว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนพาน้องชมพู่ออกจากบ้าน แต่มันไม่มีอะไรที่จะมายืนยันในส่วนนี้ได้เลยนะครับไม่มีอะไรที่มันมีน้ำหนักในส่วนนี้ได้เลยผมก็เลยมองว่า คดีเนี่ยศาลน่าจะยกฟ้องแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะต้องดูนะครับว่าพยาน นิติวิทยาศาสตร์พวกเส้น ผมของน้องชมพู่ที่อยู่ในรถลุงพลเนี่ยหรือว่าพยานปากอื่นๆเนี่ยจะสามารถที่จะมัดตัวลุงพลแล้วก็ทำให้ศาลเชื่อได้หรือเปล่าว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนก่อเหตุซึ่งถ้าศาลเชื่ออย่างนั้นนะครับก็แสดงว่าพยานหลักฐานแน่นหนาเพียงพอให้ศาลเชื่อได้แล้วศาลก็อาจจะลงโทษแต่ว่าถ้ามันมีข้อสงสัยอยู่เยอะพอสมควรเนี่ยนะครับตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าปล่อยคนชั่วไป100 คนดีกว่าจับผิดตัวเพียงคนเดียวถ้าเกิดว่ามันมีข้อสงสัยอยู่เยอะเนี่ยครับเขาต้องปล่อยตัวจำเลยนะครับเพราะว่าถือว่ายังมีข้อสงสัยอยู่ยังไม่แน่นหนาเพียงพอซึ่งในส่วนเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไม่รอถึงเป็นปีๆหรอกกว่าจะออกหมายจับได้แล้วก็ ต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จอีกนะครับคือตำรวจก็พยายามหาหลักฐานมามัดอะแต่ว่าตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเพียงพอแล้วก็คดีน่าจะยังมีข้อสงสัยอยู่เยอะยังไงก็ตามนะครับรอ ฟังคำพิพากษาของศาลอีกทีนะครับในวันที่ 31 ตุลาปี 66 ซึ่งสุดท้ายนี้นะครับผมก็แสดงความเสียใจกับคุณแม่ของน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสำหรับการสูญเสียในครั้งนี้ยังไงก็ตามนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทางลุงพลด้วยนะครับในการต่อสู้คดีถ้าผิดก็ต้อง ถูกศาลลงโทษถ้าไม่ผิดจริงเดี๋ยวศาลก็ยกฟ้องนะครับขอบคุณครับ